สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรียวนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอังคารนะคะ เปรียวก็ทำงานวันแรกนะคะ หลังจากที่หยุดไป 4 วันทุกคน ไปเยี่ยมหลานอยู่สต็อกโฮล์มแล้วก็ไปชมดอกซากุระอยู่สต็อกโฮล์มเดี๋ยวเปรียวจะให้ทุกคนชมในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เปรียวจะมาพูดถึงความสบายนะคะเขาถูกแฟนตามใจ ถูกแฟน support หลายนะแม่ค่ะ คืออีหยังก็ให้แฟนเฮ็ดให้จนกลายเป็นความเคยชินแล้วก็เฮ็ดให้เราขี้เกียจนะคะแล้วก็เฮ็ดให้เราบ่อยากทำอิหยังแล้วก็กลายเป็นคนเฮ็ดอิหยังบ่เป็นนะคะ เปรียวพูดถึงตัวเองแล้วก็พูดถึงสิ่งที่เปรียวเห็นรอบๆตัวนะคะ ทุกคนเชื่อหรือเปล่าว่าเมื่อก่อนตอนที่เปรียวอยู่ด้วยตัวเองนะคะ เปรียวทำอิหยังเอง เปรียวสู้อิหยังด้วยตัวเอง มันเหนื่อยแน่ มันท้อแน่ แต่มันเฮ็ดให้เราภูมิใจนะแหมค่ะ เวลาที่เรามองย้อนกลับไปในสมัยก่อน คืออันนี้ฉันก็เฮ็ดได้ ต่อให้เปรียวเว้าภาษาบ่เก่ง เปรียวมาอยู่สวีเดนโดนนะคะ ตอนอายุ 20 ถึงเปรียวอายุ 27 ทุกคนเชื่อหรือเปล่าว่าเปรียวเว้าภาษาสวีเดนบ่เป็น อันถามได้แต่คำพื้นฐาน แต่ว่าการที่แบบว่าตอบโต้หรือคำอิหยังยากๆจั่งซี้เปรียวจะเว้าบ่ได้เลย แล้วเปรียวก็จะอาย แล้วเปรียวก็จะแม้กระทั่งขึ้นรถไฟไปในที่ไกลๆนะคะ เช่น ไปหาเพื่อนภาคเหนือภาคกลางหยังซี้เปรียวจะช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เลย แล้วเปรียวแบบรู้สึกละอาย แล้วก็รู้สึกอายน่ะแหมค่ะ เขิน เป็นคนขี้เขิน เป็นคนขี้อาย จนเปรี้ยวมาเปิดบริษัทเนี่ยแหละค่ะเป็นของตัวเอง บัดนี้เปรี้ยวจะต้องดิ้นรนได้ทุกคน เปรี้ยวจะต้องติดต่ออิหยังด้วยตัวเองนะคะบ่ว่าจะเป็นจ่ายบิลจ่ายประกันจ่ายอิหยังต่างๆบ่ว่าจะหาประกันมาให้ร้านตัวเอง ตอนนั้นเปรี้ยวอยู่ตัวเองด้วยตัวเองนะคะ แล้วเปรี้ยวก็แบบ คือเราอยากหาความรู้เราก็ต้องไปค้นคว้านะแหมค่ะเฮ็ดทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ได้ ตอนที่เปรี้ยวตกงานเหมือนกัน เปรี้ยวก็บ่ได้เงินจาก a-kassa หรือว่าเงินที่ช่วยเหลือเฮานะคะ เปรี้ยวก็บ่ได้จั่งซี้นะคะ เปรี้ยวสิเฮ็ดจั่งใดช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่บีบบังคับนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวต้องมาเฮ็ดงานนวดจั่งซี้นะคะ คือเปรี้ยวต้องเฮ็ดอิหยังให้ตัวเองอยู่ได้ ร้านอาหารก็มีจ้างเราแค่บ่กี่ชั่วโมงเปรี้ยวไปเฮ็ดแล้วนะคะ ก็มีอยู่อาทิตย์หนึ่งสิให้เราอยู่2-3วัน วันหนึ่งก็แค่2-3ชั่วโมง แล้วเปรี้ยวเฮ็ดอยู่3งานอะทุกคนคิดเบิ่งงานหม้องนี้นิดนึง งานหม้องนี้นิดนึง แล้วก็ขับรถขับมอไซค์ไปอีกเกือบชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปเฮ็ดงาน แล้วก็ไปทำความสะอาด B&B จั่งซี้นะคะ แล้วก็ไปเสิร์ฟอาหาร ทุกคนสามงานนะคะ แล้วก็เฮ็ดงานสวนงานไร่เปรี้ยวก็สุขภาพบ่ค่อยดีนะทุกคน แล้วเปรี้ยวรู้สึกแย่มาก แล้วก็แบบ นั่นแหละค่ะ เหตุการณ์ต่างๆนะพวกนั้นนะเฮ็ดบีบให้เฮากลายเป็นคนขยันขึ้นมาน่ะแหมคะ เปรี้ยวก็ทรหดมากเลยนะคะ ชีวิตที่อยู่ในสวีเดนช่วงที่สูญเสียทุกอย่างช่วงที่เปรี้ยวแบบ สิ้นเนื้อประดาตัวช่วงที่เงินหมดทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งค่าไฟโอนเลยเปรี้ยวต้องยืมตังค์เพื่อนมาจ่ายนะคะก่อนคือเฮาหมุนเงินบ่ทันนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะคะอิหยังก็ทุกอย่างมัน คือเฮาเลือกนะคะเลือกชีวิตแบบนี้แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะคะแล้วเปรี้ยวก็เลยมาทำให้เปรี้ยวนึกถึงนะคะ วันนี้ ทุกคนรู้หรือเปล่าเปรี้ยวนัดกับแฟนนะคะ ตอนเช้าว่าสิให้แฟนมาส่งที่ทำงาน แต่แฟนเปรี้ยวนะ เราไปสอนนะคะ เรามีสอน เปรี้ยวจะต้องออกจากบ้าน7:30นะคะ แล้วแฟนเปรี้ยวเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะสอนนักเรียนนะคะ ในกลุ่มที่เพิ่นสอนนะในแต่ละเดือนก็จะต่างกันไปนะคะ เดือนนี้เพิ่นก็จะสอน คนอายุหลายแน่ก็เป็นคนสวีเดนแล้วก็จะสอนอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราสอนชาวต่างชาตินะคะ ที่มี ในกลุ่มนะคะ10ถึง20 คนเนี่ยเป็น หลากหลายประเทศนะคะ เราก็ต้องแบบแยกสมองเราก็ต้องแบบหาความรู้เราก็ต้องอิหยังซี้นะคะแล้ว เฮาตกลงกันไว้เมื่อวานแล้วบัดนี้พอตอนเช้ามาแฟนเปียวก็รีบลงมาเปียวอยู่ห้องใต้ดิน เฮาจะไปกันได้หรือยังล่ะแฟนจะมาถามเปียวก็เลยว่าบ่ไปดอกเราสิมาเอง คือเปียวแบบเปียวเหนื่อยกับการเร่งรีบนะคะเปียวก็อยากพักผ่อนด้วยนะคะ สุขภาพเปียวบ่ค่อยดี แล้ววันนี้ก็เฮ็ดให้เปียวเอาข้ออ้างที่ว่าสุขภาพบ่ดีน่ะกลายเป็นคนขี้เกียจกลายเป็นคน มักง่ายนะคะ ทุกคนอันนี้เปียวคลิปนี้เปียวมาพูดถึง ความแย่ของตัวเองนะก็จะเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ แต่ว่าเปียวก็ยังมา เปลี่ยนตัวเองนะคะ นึกได้แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนตัวเอง แฟนก็เลยว่ามื้อนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็หนาว เปรี้ยวจะปั่นจักรยานจริงๆเหรอเปรี้ยวก็ปั่นเอง <laughs> ทุกคนรู้ว่าไปเฮ็ดจั่งใดเปรี้ยวเอาถุงพลาสติกครอบ แล้วก็เอาที่อันหมวกนั่นไหมคะหมวกกันล้มเนาะค่ะอยู่นี่มันจะต้องใส่นะคะ เขาเอิ้นว่าหมวกกันน็อกปั่นจักรยานนะคะทุกอยู่นี่ต้องมีนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุได้หากเกิดอิหยังขึ้นกับเฮามันบ่คุ้มค่า เขาก็เลยรณรงค์ให้ใส่พวกหมวกกันน็อกนะคะบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่นะคะก็รณรงค์อยู่แต่ก็บ่ค่อยมีคนใส่นะคะ มีคนใส่ก็ประมาณ 90%นะคะ เปียวก็ใส่นะคะ ถ้าบ่ใส่เปียวก็รู้สึกบ่ปลอดภัยนะแหมคะเพราะว่าเปียวรู้จักคนหนึ่ง ล้มนะคะ แล้วบัดนี้หัวไปน็อกกับฟุตบาทนะคะ แล้วก็กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลยนะคะเหลือตัวเองบ่ได้เลย แล้วก็รู้จักหลายคนที่ล้มแล้วก็ ศอก กับหัวเนี่ยค่ะ คือไปเลยนะคะแล้วเปียวก็เลยบ่อยากอันประมาทนะคะ เปียวก็ภูมิใจนะคะ เปียวปั่นจักรยานมาเมื่อเช้าแล้วลูกค้าเปียวก็จักว่าเป็นหยังบังเอิญ อยากมาก่อนเวลาเพราะสิไปรับแมวนะคะ เปียวก็เอ้าอิหยังเนาะบัดนี้ยายอันนี้อยากมาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงทุกคนเอ้ยเปียวก็เลย ส่งข้อความไปบอกลูกค้าว่าเออๆเดี๋ยวเจอกัน ถ้าเปรี้ยวบอกเลาว่า9โมงจั่งซี้เลาก็ต้องมา8โมง40 45เลาสิเป็นคนแบบอยากมาก่อนเวลาน่ะทุกคนเปรี้ยวก็ปั่นจักรยานตั้งแต่8โมง20หรืออิหยังนี่ล่ะบัดนี้เปรี้ยวอยากถ่ายรูปดอกไม้มาให้ทุกคนชม รถจักรยานก็จอดบ่อยู่นั่นแหมค่ะเพราะว่าเปรี้ยวแบกทั้งผ้าขนหนู ผ้าปูใส่หลังมาแล้วก็ เอาใส่อั่นหน้าตะแกรงคือจั่งผู้ อพยพผู้ลี้ภัย <laughs> เลยอยากหัวเจ้าของทุกคนโอ๊ยจักเป็นหยังจั่งเป็นจั่งซั้นนั่นล่ะแล้วบัดนี้น่ะเปรี้ยวน่ะแพ้หลายทุกคนตาข้างนี้เปรี้ยวเนาะน้ำตามันไหลไหลตลอดเวลาแล้วเปรี้ยวบ่ดีขึ้นน่ะแหม ปกติแล้วน่ะเปรี้ยวจะกินยาจากโรงพยาบาลแล้วบัดนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งเปรี้ยวหายไปแล้วเปรี้ยวก็บ่อยากกินอีกน่ะค่ะเพราะว่ายาเนี่ยบ่ว่ายาอิหยังก็ช่างรักษาโรคหนึ่ง แต่มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเรากินหรือว่าใช้ ในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะวันนี้เปรี้ยวบ่หายนะคะเปรี้ยวก็ เลยตัดสินใจ วิ่งออกไปซื้อยาอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะพอดีเปรี้ยวแวะไปซื้อแซนด์วิชด้วยนะคะวันนี้มีลูกค้าฉุกเฉินจะมาช่วงบ่ายโมงนะคะเปรี้ยวก็เลยจำเป็นต้องรับเพราะว่าลูกค้าปวดหลังแรง เปรี้ยวก็เลยวิ่งออกไปซื้อแซนด์วิชมาจะมากินอาหารเที่ยงแล้วก็ไปซื้อยาตัวนี้มานะคะเปรี้ยวก็ไปคุยกับคนที่ขายของอยู่หั้นนะคะเอิ้นให้เพิ่นมาซอยอธิบายให้ฉันแหน่ว่าคือเปรี้ยวฟ้าวแรงน่ะอันใดเหมาะสำหรับฉันเพราะว่าเมื่อก่อนฉันเคยกินยาตัวหนึ่งมอนทูลูกัสนะคะเป็นยาที่ใบรับรองแพทย์แต่ตอนนี้ ฉันบ่ได้กินแล้วเธอหาใกล้เคียงให้แหน่เพิ่นก็ไปอธิบายน่ะแหมค่ะคนก็ต่อแถวหลายเปรี้ยวเป็นคนตื่นคนน่ะถ้าคนหลายๆแนมเราจั่งซี้เปรี้ยวจะเตลิดไปเลยน่ะแหมค่ะคือเปรี้ยวบ่เคยชิน เปรี้ยวเฮ็ดอิหยังแฟนเปรี้ยวจะเฮ็ดให้ตลอดเลาจะแบบ แม้กระทั่งยาไทรอยด์น่ะค่ะเปรี้ยวบ่อยากไปจั่งซี้เปรี้ยวก็ให้แฟนเปรี้ยวน่ะค่ะเป็นผู้เปรี้ยวเข้าไปแก้อั่นข้อมูลน่ะค่ะเพื่อที่จะให้แฟนเปรี้ยวสามารถรับแทนเปรี้ยวได้จั่งซี้ แล้วบัดนี้เราให้แฟนเฮ็ดอิหยังให้ตลอดแล้วก็ คือเคยชินน่ะแม้กระทั่งอาหารการกินเปรี้ยวบ่อยากไปเปรี้ยวก็บอกแฟนว่าเจ้าเห็นอิหยังที่ฉันชอบน่ะซื้อมา แฟนเปรี้ยวจะถามไปนำกันบ่เปรี้ยวก็จะบ่คือเปรี้ยวไปแล้วเปรี้ยวบ่ชอบที่จะไปเจอคนหลายๆคือเราเหนื่อยหัวสมองน่ะแหมค่ะ แล้ว อิหยังที่เป็นแบบเนี้ยประจำนะคะทุกคนมันเฮ็ดให้เรากลายเป็นคนขี้คร้านกลายเป็นคนบ่อยากลำบากคือเอาสะดวกตัวเองก็กลายเป็นถาวรน่ะแหมค่ะ น่าเกลียดมากเลยแล้วก็อิหยังกับแฟนแฟน ทุกคนแล้วมื้อหนึ่งมาเราบ่อยากเฮ็ดอิหยังเลยแล้วก็กลายเป็นคนหมดไฟกลายเป็นคน บ่อยากรับรู้อิหยังคืออยากสบายอยากหาช่องว่างให้ตัวเองสบายเนี่ยค่ะเปรี้ยวพูดถึงตัวเองเนาะ นี่แหละค่ะทุกคนน่าเกลียดมากนิสัยเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวไปเลยเป็นคุยกับเขาปรึกษาเขาทุกคนเขาก็เลยบอกว่ายามันจะมีหลายอย่างนะคะมันจะมียาตัวหนึ่งที่เปรี้ยวเคยกินแล้วเปรี้ยวแพ้แล้วเปรี้ยวเหนื่อยแรงมีแต่อยากนอนเปรี้ยวว่าข้อยบ่อยากได้ยาตัวนั้นแต่ข้อยจำชื่อบ่ได้เพราะว่าเปรี้ยวเอายาไว้บ้านนะคะ เขาก็แนะนำเปรี้ยวก็เลย ตัดสินใจบ่เอายาที่กินนะคะเพราะว่า บ่แน่ใจว่าอยู่บ้านมีแบบใดนะคะ เปรี้ยวก็เลยเอายาหยอดตามาตัวหนึ่ง เขาแนะนำมาสองตัวนะคะ เปรี้ยวก็เลือกเอาตัวที่แพงที่สุดแน่หน่อยนึง แต่เปรี้ยวย้านแบบ เปรี้ยวบ่แน่ใจว่าเปรี้ยวเคยใช้ตัวนี้หรือเปล่า ที่ว่าหยอดตาแล้วมันเฮ็ดให้เฮาแพ้นะคะ เปรี้ยวเคยแพ้จนต้องไปโรงพยาบาล แล้วก็หมอเอายาฉุกเฉินให้เปรี้ยวสอดไว้ใต้ลิ้นนะคะ เพื่อที่จะเปรี้ยวเซาแพ้ แพ้นี่บ่แม่นง่ายๆเด้ทุกคน เปรี้ยวแพ้ตั้งแต่หัวจดปลายเท้านะคะ จับหม่องใดเกาหม่องใดก็คือเป็นผื่นขึ้นผื่นนะคะ เปรี้ยวเป็นคนที่แพ้ เปรี้ยวบ่เคยแพ้ยาหยอดตา แล้วเปรี้ยวเคยนะคะ เปรี้ยวก็เลยย้านน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็บ่ทันได้กล้าใช้ เปรี้ยวก็ใช้แต่อันนี้ก่อน สเปรย์ตัวนี้ฉีดได้ทั้งหมด 60 วันนะคะ เปรี้ยวก็จะฉีดประมาณสองจิ๊ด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  เนี่ยแหละค่ะ เปรี้ยวอยากหายไว เปรี้ยวฉีดไปได้ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เปรี้ยววิ่งไปซื้อตอน 10 โมง ยังทันได้หายอยู่ ก็ยังไหลอยู่ สงสัยเปรี้ยวก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ เสี่ยงดวง ถ้าแพ้ก็ต้องไปหาหมออีกแล้วค่ะ แฮ่งบ่อยากหาหมออยู่ นั่นแหละค่ะ ทุกคน เปรี้ยวก็ไปยืนคุยกับเขาน่ะแหม ให้เขาอธิบายให้เปรี้ยวฟัง คนก็แนมเปรี้ยว แล้ววันนี้เขาก็ เปรี้ยวก็สอเพิ่นน่ะ ปกติเปรี้ยวสิบ่กล้าสอเด้ทุกคน เปรี้ยวสิอยากอาย เปรี้ยวสิเกรงใจน่ะแหมค่ะ แต่บัดนี้เปรี้ยวก็สอบักอย่างคัก สออันใดกินแล้วแพ้แน่ อันใดกินแล้วมันมีอาการเอฟเฟกต์แบบว่าง่วงนอน หาวนอนแบบนั้นน่ะ ฉันบ่อยากกิน เพราะว่าฉันต้องทำงาน ไปว่าจั่งซี้ ฉันบ่อยากเมื่อยตอนฉันทำงาน แคชเชียร์ข้างๆหันมาแนมเปรี้ยว นะคะ ชีวิตในสวีเดน เรื่องราวหลากหลายอย่างเปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจั่งใดเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย